ก้าวให้ทัน ตามให้ไว สำหรับการเรียนการสอนในโลกยุคดิจิทัล ไปกับชุดสมรรถนะสำหรับเด็กปฐมวัย ใหม่ กับ สาม เรื่องที่เด็กต้องมี และครูปฐมวัยต้องสอน หนึ่ง สมรรถนะ เตรียมความพร้อมสมรรถนะสำหรับเด็กปฐมวัย ครบ เจ็ด ด้าน ให้เด็กก้าวสู่ระดับชั้นที่สูงขึ้นได้อย่างมั่นคง สอดคล้องหนังสือเรียน ส่งเสริมสมรรถนะที่ต้องมี สอง ทักษะจำเป็น สร้างกิจกรรมกระตุ้นการพัฒนาการครบ สี่ ด้าน สี่ สาระ เสริมสมรรถนะและทักษะจำเป็นให้เด็กได้ ทั้งวิทยาศาสตร์ Coding สเต็ม ภาษา สาม พร้อมสื่อดิจิทัลในเล่ม ทันสมัย สอนง่าย ตอบโจทย์การสอนในยุคดิจิทัล
ต้นไม้ในป่า ต้องรักษาไว้ ปลูกเพิ่มต่อไป ป้องกันภัยเอ่ย
พร้อมให้ดาวน์โหลดฟรี แผน ขอบข่ายการเรียนรู้ที่เชื่อม หก กิจกรรมได้อย่างลงตัว พร้อมใบงาน เกมการศึกษา ไม่มีไม่ได้แล้ว ชุดสมรรถนะสำหรับเด็กปฐมวัย หก เล่ม จัดชุดงบเรียนฟรี สองร้อย บาท จัดเต็ม เน้นสิ่งที่เด็กต้องเรียนรู้ในยุคนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่